สวัสดีครับคุณภู
สวัสดีครับ
ยังไงยังไงนะเซ่นวิญญาณ คืออันนี้ต้องบอกภูก่อนคุณผู้ฟังก่อนว่าหลายคนบอกเอ๊ะเดี๋ยวนะ พอบอกว่าเป็นสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยคือคิดว่าเฮ้ยเขาจะไม่ไม่เขาไม่ใช่คนพุทธอะนะถ้าพูดกันตรงๆเขาจะเชื่อเรื่องพวกนี้เหรอวะเขาไม่มีความเชื่อพวกนี้นี่อะไรแบบเนี้ยมันจะมีเหรอภูลองลองพาไปหน่อยสิครับว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันมันมันยังไงอะไรยังไงครับ
ได้เลยครับ อันดับแรกก่อนนะครับ
อืม
อ่า พื้นที่ของ สาม จังหวัดนะครับ อ่า เขาเรียกว่าพหุวัฒนธรรมครับ ก็คือจะมีพุทธ คริสต์ อิสลามเนี่ยอยู่รวมกันอยู่แล้ว
อืม ใช่
ซึ่งส่วนตัวผมเองเนี่ยก็เป็นคนพุทธครับ
อืม
ก็มีความเชื่อเกี่ยวกับทางพระพุทธศาสนา
อืม
โอเค แล้วทีนี้มาเซตกัน เรื่องกัน เริ่มแรกนะครับ เอ่อ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณสัก ห้าถึงหก ปีก่อน
ครับ
มันเป็นสมัยที่ผมกำลังเรียนอยู่ในระดับมหาวิทยาลัยครับ
อือฮึ
ก็จากบ้านที่ปัตตานีมาครับ เพื่อมา มาเรียนมหาลัยอยู่ที่ตัวเมือง
อืม
ซึ่ง อ่า ด้วยความเป็นผู้ชาย เอ่อ เด็กผู้ชายอะครับ
อือฮึ
วัยรุ่นผู้ชาย
ครับ
ก็จะกลับบ้าน แค่เฉพาะช่วงที่มหาลัยปิดเทอมเท่านั้น
อืม
เพราะว่าแบบพอได้อยู่หอเองคนเดียวมันเลยแบบ มันจะทำอะไรก็ได้ครับ จะนอนตีเท่าไรก็ได้ จะเล่นเกมดึกแค่ไหนก็ได้ ผมก็เลยจะไม่ค่อยได้กลับไปที่บ้านสักเท่าไร จะกลับไปแค่ช่วงปิดเทอม เพราะฉะนั้นข่าวคราวของที่หมู่บ้าน
อืม
หรือว่าที่บ้านของผมเนี่ย ผมจะไม่ค่อยรับรู้เท่าไรครับ
ครับ อือฮึ
ซึ่งบ้านของผมเนี่ยจะอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งของจังหวัดปัตตานีครับ
อืม
โอเคครับ ย้อนกลับไปวันนั้น ผมเนี่ยก็เดินทางกลับมาจากช่วงปิดเทอมมาอยู่ที่บ้าน
ครับ
ที่หมู่บ้านแห่งนี้ครับ
อือฮึ
ซึ่งตอนที่ผมไป มาอยู่ กลับมาที่บ้านเนี่ย ก็ทุกคนก็ต้อนรับตามปกติครับ เหมือนปิดเทอมทั่ว ๆ ไปที่ก่อนหน้านี้ที่ผมได้กลับมาที่บ้าน ก็ไม่ได้มีเหตุการณ์ผิดแปลกอะไรให้ผมสงสัย
อืม ครับ
แต่แล้วเหตุการณ์มันก็เริ่มมีเข้ามาครับ
อือฮึ
บ้าน สภาพบ้านของผมเนี่ยจะ ตัวบ้านจะอยู่ จะมีค่อนข้างมีพื้นที่บริเวณครับ ตัวบ้านเนี่ยจะอยู่ห่างจากรั้วของบ้านด้านหน้าเป็นประมาณสัก อ่า สามสิบ เมตรครับ
อืม
บ้านจะมีลักษณะเป็นตอนครึ่ง
ครับ
แล้วก็ห้องนอนของผมเนี่ยจะอยู่ด้านหน้าสุด
อือฮึ
เพื่อรับลมได้ เพราะว่าผมเป็นคนค่อนข้างขี้ร้อนครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเกิดเสียงอะไรที่อยู่บริเวณถนนหน้าบ้าน หรือว่าหน้าบ้านเนี่ย
อืม อืม
ผมจะได้ยินเป็นคนแรกเลยครับ
ครับ
หน้าบ้านของผมเนี่ยถัดออกไปจากประตูรั้วจะเป็นเสาไฟเลยครับ
อืม
แล้วก็จะมีไฟส่องสว่างของสาธารณะอยู่ ก็ค่อนข้างสว่าง
อา
มองไปจากตัวบ้านเนี่ย ผมสามารถมองเห็นบริเวณถนนหน้าบ้านได้ทันทีครับ
ครับ
คืนนั้นครับ ผมได้ยินเสียงแบบ แตะ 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 ลอยมาครับ
เสียง
ผมก็ไม่ได้คิดอะไร ผมคิดว่าคงเป็นคนในหมู่บ้านเนี่ยแหละเดินตอนกลางคืน ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณ
อืม
ห้าทุ่ม ครับ
ครับ
เสียงเดินแตะ ๆ ๆ เข้ามาใกล้บริเวณรั้วหน้าบ้านมากขึ้นเรื่อย
อืม
ๆ
อืม
เสียงดังขึ้นมา
อืม
แล้วเสียงนั้นก็ค่อย ค่อยแผ่วลงไป เสียงแตะ
ครับ
ๆ ๆ เนี่ย ผมขอให้จินตนาการว่าเป็นเสียง มันคือเสียงของคนที่ใส่รองเท้าคีบช้างดาว แล้วก็เวลาเดินแล้วแบบรองเท้า พื้นรองเท้ามันตีเข้ากับส้นอะ
ส้นเท้ามันตี ตีกลับตับ
ใช่
ตับเออ
ๆ ๆ มันเป็นเสียงแตะ
ๆ
ๆ ๆ แบบนั้นครับ ถ้าพี่จินตนาการ
อืมๆ
มันเป็นเสียงเดินแตะ ๆ ๆ
อืม
ผ่านหน้าบ้านไป
ครับ
รอบหนึ่ง ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมาก คงเป็นชาวบ้าน
อืม อืม
ในละแวกนั้น
ครับ
พัก เสียงเดินกระทบเท้ากับรองเท้าแตะนั้นก็มาอีกแล้วครับ เดินผ่านหน้าบ้านไป
เออ
ดังขึ้น แล้วก็แผ่วไปเหมือนผ่านหน้าบ้านไปอีกรอบ
ครับ
นี่รอบที่ สอง แล้วครับ รอบที่ สาม ก็มาอีกครับ แตะ ๆ ๆ แล้วก็ดังขึ้น แตะ ๆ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  แล้วก็เบา แตะ ๆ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  ผ่านไปอีก
เออ
ผมก็ว่าเดินอะไรนักหนาเนี่ย คนเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย
ครับ
ก็เลยลองชะโงกหัวขึ้นมา
อืม
ที่หน้าต่างเพื่อส่องหน่อยครับว่า ใครกลางค่ำกลางคืนดึกขนาดนี้แล้ว
ครับ อือฮึ
มาเดินแถวนี้
<clears throat>
ทีนี้เนี่ย เสียงก็มาอีกแล้วครับ
ครับ
เสียงมาไกล ๆ แตะ ๆ ๆ แล้วก็เสียงก็ดัง แตะ ๆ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  แล้วก็เสียงก็แผ่วไป แต่ว่าภาพที่ผมส่องแล้วก็เห็นจากทางหน้าต่างเนี่ย ไม่มีคนเดินอยู่ครับ
เฮ้ย
มาแต่เสียง
เหรอ มัน <tsk> สะท้อนมาไกล ๆ หรือเปล่า ด้วยความที่แบบมันดึกอะ มันเงียบสงัดจัด
ช เอ่อ ผมรู้แค่ว่าเสียงเนี่ยมันมาจากหน้าบ้านเท่านั้นครับ
เหรอ?
รู้แค่ว่ามัน มันอยู่ที่ถนนน่ะ คือ
เออ
เราคนฟังเรารู้แหละว่ามันอยู่ตรงนั้นน่ะ
อื
แต่เราไม่เห็นตัว
ม
เสียงรองเท้าแตะเดิน
ครับ
แต๊ะ ๆ ๆ แล้วก็ดังขึ้น แต๊ะ ๆ ๆ ๆ ผ่านหน้าบ้าน แล้วก็ แตะ ๆ ๆ ๆ หายไป
อืม
ผมก็แบบ เอ๊ย ได้ยินเสียงแต่ไม่ได้ยินคน
ครับ
คนอยู่ไหนวะ
ครับ ๆ
ในใจผมก็คิดเหมือนพี่ครับว่า มัน <tsk> มันมาจากที่อื่นหรือเปล่า เราเรามองไม่เห็นตัวคน
อืม
เขาอาจจะอยู่ฝั่งนู้นก็ได้ เลย เลย เลยขอบถนนไปอีก
เออ ๆ ๆ
ผมก็โอเค นอนดีกว่า
อือฮึ
เหตุการณ์แปลก ๆ แปลกเหลือเกิน แต่ผมก็เก็บไว้
ครับ
แล้วก็ไม่ได้เล่าให้ที่บ้านฟัง ไม่ได้เล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังครับ
อืม
ทีนี้เนี่ย อัประดับขึ้นมาครับ
ครับ
คือตอนกลางคืนเนี่ย บ้านเราจะก็ค่อนข้างเข้านอนเร็วครับ เข้านอนกันประมาณ สี่ทุ่ม สามทุ่ม
อือฮึ
ผมเนี่ยก็จะเป็น ถ้าเกิดผมกลับบ้าน ผมก็จะเป็นคนเอาขยะไปทิ้งนอกรั้วบ้าน
ครับ
แล้วก็เป็นคนล็อกประตูบ้านครับ
อืม
คืนนั้นครับ ผมเดินไปล็อกประตูรั้วบ้าน แล้วผมมองไปฝั่งตรงข้ามของถนนหน้าบ้านครับ
ครับ
ฝั่งตรงข้ามของถนนหน้าบ้าน มันจะอยู่โซนทางขวา น มือหน่อยนะครับ
อืม
เอ่อ ไม่ได้อยู่ ไม่ได้อยู่ถึงขนาดที่ว่าจะ จะแบบประชันหน้าบ้านขนาดนั้นครับ
อืม ๆ
มันจะเป็นภาษา ภาษาบ้านเราเรียกว่า หนำครับ
หนำเหรอครับ?
ครับ ให้นึกถึงเวลาพี่ไปทานร้านอาหาร แล้วจะมีเหมือนเป็นศาลา บ เอ่อ ใบมุงจากอะครับ
อ๋อ ขนำ อะไรแบบเนี้ยนะ
ใช่ๆ
อาๆ
ใช่ครับบ้าน
ๆ
บ้าน บ้านเราเรียกหนำครับ
เออ
ครับผม ผมเนี่ยเห็นคนน่าจะเป็นผู้ชายครับ
ครับ
นั่งอยู่ที่หนำ ขอ ขออนุญาตเรียกว่าหนำ นะครับพอดีติดปาก
อืม ๆได้ๆ ๆ ๆ
นั่งอยู่ แล้วก็เหมือนกับว่าก้มอะไรอยู่สักอย่าง มองไม่เห็นศีรษะ เลยไม่รู้ว่าเป็นใครครับ
อืม
ด้วยความที่ เอ่อ เป็นชาวบ้านชนบทด้วยกันอะครับ
ครับ
เขาก็จะรู้แบบรู้จักกันเป็น เป็นญาติพี่น้องอะครับ
อืม
ลุง ลุงแดง ลุงดำ ลุงเขียว อะไรแบบเนี้ย
อืม
การทักทายเนี่ยมันจะค่อนข้างเป็น friendly แล้วก็เป็นเรื่องปกติของคนแถวนั้นครับผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ
ครับ อืมๆ
ผมก็เลยแบบ เอ๊ะ ใครมานั่งดึก ๆ ดื่น ๆว่าจะทักเข้าไปสักหน่อย
อืม อะฮะ
ผมก็เดิน เดินออกมาจากประตูรั้วบ้านแล้วครับเดินแล้วก็กำลังจะเดินตรงไปที่หนำ
อืม ครับ
จู่ ๆ ครับ คนที่นั่งอยู่ที่หนำอะครับ
อืม
เหมือนกับมีอาการเหมือนสะดุ้ง หรือว่ากระชัก ชักตัวอะครับ ชักตัวแบบแรงครับ แรงมากถึงขนาดที่ว่า
อืม
<clears throat> แล้วหนำอะครับ หลังคาใบ ใบมุงจากเนี่ยสั่นทั้งหลังได้อะครับ
เหรอ คือเดี๋ยวไอ้คำว่าชักแรง คือหงายท้องตึงลงไปอย่างงี้เลยเปล่า หรือว่าไม่ ไม่ ไม่ใช่ เหมือนนั่งแล้วแบบ
ไม่
ตัวสั่น อย่างงี้
ใช่ครับ ตัวสั่น แต่ว่าตัวสั่นแรงมากถึงขนาดที่ว่า
เหรอ
ว่า บ คือพี่นึกออกใช่ไหมว่า ถ้าเกิดคนตัวสั่น
คือสะคือขนำแบบสั่นเลยอะ เหมือนแบบเหมือนถูกเขย่า
ใช่ครับ
อย่างเงี้ย นึกออกๆอืม
ใช่ ใช่ครับจนแบบใบ ใบ ใบไม้ที่อยู่ข้างบนอะครับ
อืม
มันสั่นไปด้วยครับ ผมเห็นเลย
อืม อืม
ผมก็แบบ เฮ้ย อะไรเนี่ย หรือว่าคนเมาจนแบบเมาจนคลั่ง
เออ
ผมก็แบบ อืม ไม่ ไม่ทักแล้ว
ครับ
ปิดประตูล็อกบ้านดีกว่า
อืม ๆ
ผมก็รีบวิ่งปิดประตูล็อกบ้าน วิ่ง วิ่งเข้าบ้านไปเลยครับ
ครับ
แล้วก็เล่าเหตุการณ์นี้ให้แม่ฟังครับ
อืม
อืม แม่ก็บอกว่า "เฮ้ย คงเป็นคนเมาแถวนี้แหละ มันมานั่งแล้วก็กิน
อือฮึ
แล้วก็เมาอยู่แถวนี้ไม่ยอมกลับบ้านสักที
อืม
ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องคิดมาก" ผมก็ไป โอเค ไม่คิดมาก อาจจะเป็นคนเมา
อือฮึ
คืนนั้นก็ผ่านไปครับ
ครับ
จนมาเหตุการณ์ที่ทำให้ผม แทบจะไม่กลับบ้านอีกเลยหลังจากเหตุการณ์นี้ครับ
อา
คือ อ่า บริเวณหมู่บ้านผมเนี่ย มันจะเป็นบริเวณที่จะมีถนนให้วิ่งอะครับ
ถนน
วิ่งวนรอบหมู่บ้าน แล้วก็จะมาจบที่บ้านผม
อืม ๆ
อา ทีนี้เนี่ยปกติแล้วอะ ผมเนี่ยจะไปออกกำลังกายช่วงประมาณ ห้าโมงเย็น แต่ว่าคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยกว่าจะกลับมาถึงบ้านก็ประมาณ หกโมงเย็น
อืม
ผมก็ตามกิจวัตรครับ ออกไปตอน ห้าโมงเย็น ปิดประตูล็อกบ้าน แล้วก็วิ่งไป ปกติแล้วเนี่ย อากาศตอนประมาณ ห้าโมงเย็น ของพื้นที่ชนบทอะ อากาศมันจะสดชื่น
เออ
มันไม่ได้เย็น แล้ว แต่มันจะอบอุ่นหน่อย
ครับ
แล้วก็คนตามหมู่บ้านเนี่ยก็จะออกมา มาเดินออกกำลังกายกันนู่นนี่นั่น
อืม ๆ
แต่วันนั้นครับ คนไม่มีเลยครับบนถนน
เงียบสงัด
เงียบสงัดครับ อย่างกับหมู่บ้านร้างบนถนน
อ้อ
ผมก็แบบ เอ๊ะ วิ่งไป คนไปไหนหมดนะ นี่มันเพิ่ง ห้าโมงเอง
ครับ
ถึงแม้คนตามบ้านจะเข้า เข้าบ้านค่อนข้างเร็ว คือ สองทุ่ม เนี่ยเขาเริ่มเข้าบ้านแล้วครับ แต่ว่า
อืม ๆ
นี่มันเร็วไปนะ นี่มัน ห้าโมงเอง
มันผิดปกตินะ
ใช่ครับผมก็วิ่ง
เออ
ๆ ๆ ๆ ไป
อืม
จนถึงประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรสุดท้ายอะครับ
ครับ
ก่อนที่จะถึงตัวบ้านของผม
อืม
วิ่งจะครบรอบแล้ว
อือฮึ
หนึ่ง กิโลเมตรสุดท้ายเนี่ย เอ่อ ครึ่งหนึ่ง ห้าร้อย เมตรนะครับ ที่ผมกำลังอยู่จุดนี้เนี่ย
อา
มันจะเป็นสวนต้นยาง สอง ข้างทางครับ
ครับ
ต้นยางเนี่ยสูงถึงขนาดที่ว่ากิ่งก้านของมันเนี่ยครอบคลุมถนนครับ ให้ ให้นึกถึงสภาพ อ่า อุโมงค์
อุโมงค์ต้นไม้
อุโมงค์ไผ่อะครับ อุโมงค์ต้นไผ่ อะไรแบบเนี้ยครับ
เออ ๆ
แสงจากภายนอกเนี่ยจะส่องเข้ามาไม่ได้เท่าไรครับ
อืม
อ่า ความมืดเนี่ยระดับเรียกว่า เอ่อ ยามสนธยาแล้วกันครับ
ยามสนธยา มันก็จะ <tsk> ยังไงนะ มันครึ้มๆอืมๆ
ครึ้ม ๆ สลัว ๆ จะมองเห็นก็ไม่เห็นแต่ว่าจะมองเห็นก็พูดว่าเห็นเต็มปากไม่ได้ครับ
เออ มีแสงรำไรลอดมาจากกิ่งไม้
ใช่ครับเย็น
อืม
ๆ หน่อย
อืม
พอผมเข้าไปโซนที่เป็นอุโมงค์ต้นยางเนี่ย
ครับ
อยู่ ๆ เนี่ยผมวิ่งอยู่นะครับ
อืม
ตัวกำลังร้อน ๆ เลย ขนลุกแบบ ล ขนคอนี่ลุกขึ้นมาครับ
อ้อ
อย่างไม่มีสาเหตุ แล้วอากาศเนี่ยก็รู้สึกว่ามันเย็น มัน มันเย็นเข้าไปในปอดอะครับ
เหรอ เดี๋ยวนะ
คือคนที่วิ่ง คือคนที่วิ่งนี่เขาจะสูดหายใจเข้าไปลึก ใช่ไหมครับ
เออ
ผมก็เป็น หนึ่ง ผมก็เป็นแบบนั้น สูดเข้าไปเนี่ยจากอบอุ่น ๆ นะครับ แบบเย็นปอดขึ้นมาอะครับ
เฮ้ย
ขนก็ลุก ขนแขนก็ลุก ขนคอก็ลุก
เออ
ผมก็ เอ่อ คิด คิดใน คิดในใจว่า เออ มันเป็นพื้นที่โซนป่าไผ่แหละ แสงมันส่องเข้ามาไม่ได้ คงหนาว อากาศมันคงหนาวแหละ อากาศมันคงชื้น
อ๋อ เหรอ ปกติเนี่ยเส้นเนี้ยมันเคยเป็นแบบนี้ไหม เพราะเราวิ่งประจำอยู่แล้ว
ไม่เป็นครับ
เหรอ เฉพาะวันนี้ด้วย อืม
ใช่ เฉพาะวันนี้ ผมก็วิ่งไปครับ
น่าสนใจ เออ
วิ่งไปประมาณ สองร้อยห้าสิบ เมตร ครึ่งทางของ อ่า โซนต้นยางแล้วนะครับโซนโซนป่ายาง
ครับ อืม
ที่จุดที่ จุดกึ่งกลางตรงนั้นเนี่ย จะมีเป็นศาลเจ้าที่ครับ
ครับ
พร้อมกับข้าง ๆ เป็นเหมือนต้น น่าจะต้นโพธิ์ครับ ผมก็ไม่แน่ใจเรื่องต้นไม้ แต่ว่ามันจะเป็นต้นโพธิ์ที่มีผูกผ้า เจ็ด สี ที่ชาวบ้านจะมาครอบ ชอบมาขอหวยครับ
อืม ๆ
ผมก็วิ่งไป แล้วก็หางตาเนี่ยหันไปเห็นว่ามีผู้ชาย เป็นร่างผู้ชายครับคนหนึ่งครับ
ครับ
ยืน ยืนก้มหัวอยู่ที่ต้นโพธิ์ครับ มองไม่เห็นหัว ก็มอง มองไม่ออกว่าเป็นใคร
เหรอ
แต่ผมจำได้ว่า ไอ้ผู้ชายที่อยู่ใต้ ใต้ต้น โคนต้นไม้คนเนี้ย
อืม
คือคนเดียวกับเมื่อคืนที่ไปสะดุ้งอัดหน้าผมจนผมต้องรีบปิดประตู
ที่อยู่ตรงหนำอะนะ
ใช่ครับ
เฮ้ย
การแต่งกายของเขาเนี่ย ที่ผมจำได้ เพราะว่าการแต่งกายของเขาเนี่ยจะเป็นเสื้อแขนสั้นสีเขียวทหารครับ
อืม ครับ
กางเกงเนี่ยอยู่ประมาณเข่าครับเป็นสีออกแนวน้ำตาลเนื้อครับ
อืม ครับ
รองเท้าเป็นรองเท้าแตะคีบ
อืม
เป็น เป็นช้างดาวเลยครับพื้นขาว
ครับ เออ
ฟ้า <coughs> ผมก็มองไม่ออก เพราะว่าเขาก้ม เขาน่าจะก้มหน้าอยู่ ผมก็เลยมองไม่เห็นว่าหัวเป็นใคร
ครับ
ผมก็แบบ ไอ้คนนี้มา สงสัยมาขอหวยแหละมั้ง ต้นไม้
อืม ๆ
แต่ด้วยความที่เขาสะดุ้งอัดหน้าผมไปแล้วเมื่อคืน ผมก็เลยไม่คิดจะทักด้วยครับ
ครับ
ผมก็เลยวิ่งต่อไปเรื่อยๆ
อือฮึ
วิ่งตามถนนไป
อืม
อีก หนึ่งร้อย เมตร จะพ้นโซนพื้นที่ป่ายางครับ
ครับ
ด้วยความที่วิ่งบนถนนอะ สไตล์นักวิ่งบนถนน ก็คือแบบเราจะพยายามหันมองด้านหลังตัวเองเรื่อย ๆ ครับ เพราะว่าเราก็ระแวงรถนะครับ
อืม
จังหวะที่ผมหันมองไปแวบหนึ่งเนี่ย
ครับ
หนึ่งร้อย เมตรสุดท้ายออก ก่อนออกจากป่ายางเนี่ย ผมเห็นเหมือนมีใครวิ่งตามผมมา
เหรอครับ เห็นจริง ๆ
ใช่ เห็นหางตาก่อนครับตอนแรก
อืม
ผมก็แบบ เอ๊ะ ใครมาวิ่งตาม สงสัยคงเป็นคนที่วิ่งแถวนี้ด้วยมั้ง
อืม
สักพักครับ วิ่ง ผมก็วิ่งไปเรื่อย ๆ แล้วได้ยินเสียงเหมือนเสียงรองเท้ากระทบกับส้นเท้าอีกแล้วครับแตะ
ครับ
ๆ ๆ ผมว่า เฮ้ย ไม่ใช่แล้วนะ
เหรอ?
ด้วยความแปลกใจครับ คือแบบมาวิ่ง มาวิ่งโดยที่ใส่รองเท้าแตะเนี่ยนะ
อา เดี๋ยวนี้มันก็มีนะ อ่า รองเท้าแตะวิ่งมาราธอนได้นะ
ใช่
แต่เมื่อก่อนมันไม่มีหรอก เออ
ใช่ครับ แต่คือรองเท้าแตะวิ่งมาราธอนเนี่ย
อืม
มันจะกระชับกับ เอ่อ รูปเท้าอะครับ มันจะไม่แบบไม่มีเสียงแบบแตะ
อืม อืม
ๆ ๆ ตีส้นเท้าแบบนี้อะครับ
อืม อืม
ผมก็ด้วยความแปลกใจว่า เฮ้ย ใครถึงขนาดมาวิ่งด้วยรองเท้าแตะคีบแบบนี้ ผมก็เลยหันไป
ครับ
สิ่งที่เห็นครับ
อะฮะ
แทบทำผมหยุดหายใจครับพี่
เห็นอะไรอะ
ผู้ชายคนที่อยู่โคนต้นไม้อะครับ เขาวิ่งตามผมมาครับ
ครับ เออ
แต่เขาไม่มีหัวครับ
เฮ้ย ภู จริงเหรอ?
ครับ เขาไม่มีหัวครับ อุ๊ย พูดแล้วขนลุกขึ้นมาเลยครับ
ไม่ใช่แบบเขาก้มจนแบบ อื้อฮือ ไม่อยากคิดภาพอะ เพราะว่า
ถูกต้องครับ
สองวันที่แบบ คืนแรกก็เห็นเขาก้มอยู่ก็ไม่เห็นหัว ตอนที่อยู่ตรงช่วงกลางทาง
ใช่ครับ
เห็นเขาอยู่ตรงข้างต้นไม้ก็ไม่เห็นหัว
ขนลุก
แต่คราวนี้คือเขาวิ่งตามมาไม่เห็นหัวเหมือนกัน ไม่มีหัวเหมือนกัน
ครับ เขา เขายืนหันหน้าให้ผมแล้วครับตอนนี้
เฮ้ย
ผมก็หันไปหาเขา
เฮ้ย
เขาไม่มีหัวครับ คือผมยืนจ้องกับเขาเนี่ยประมาณ สิบ วิ แต่ในภาพในหัวผมเนี่ยคือแบบ
โอ๊ย
ปะติดปะต่อครับว่า ไอ้ที่อยู่ที่ต้นไม้ที่คิดว่าเขาก้มอะครับ
ครับ
คือเขาไม่มีหัวตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
โอ้โฮ
ไอ้ที่อยู่ที่ศาลาแล้วคิดว่าเขาก้ม
เออ
เพราะว่าเขาเมาอะ
เออ
ที่ไม่เห็นหัวเขาอะคือเขาไม่มีหัวแต่แรกอยู่แล้ว
ครับ เฮ้ย
ผมยืนจ้องกับเขาประมาณ สิบ วิอะครับ แต่รู้สึกเหมือนเวลามันผ่านไปแบบประมาณ
อืม
ครึ่ง ชั่วโมงอะครับ ผมก็ขาแข็งไม่กล้าก้าว
ครับ อืม
ไม่กล้าทำอะไร
อืม
แล้ว ฝ่ายที่เริ่มขยับก่อนก็เป็นฝั่งนั้นครับ
ฝั่ง
จู่ ๆ เนี่ย
เออ
จากที่ยืนจ้องหน้ากันเนี่ย ประจันหน้ากัน
ครับ อืม
จู่ ๆ เขาวิ่งสับเข้ามาเลยครับ
วิ่งใส่เราเลย
วิ่งใส่ผมเลยครับ วิ่งแบบ
โอ้โฮ
วิ่งเข้ามาครับพี่ลองจินตนาการแบบคนไม่มีหัว
โอ้โฮ
คนไม่มีหัว
โอ้โฮโอ้โฮ
แล้ววิ่งแบบวิ่งสับเข้ามาครับ
โอ้โฮ เออ ๆ ๆ ๆ
จังหวะนั้นคือขาไม่แข็งแล้ว ขา จังหวะนั้นคือแบบขาพร้อม ขาผมก็พร้อมสับไปด้วยเหมือนกัน
เออ
ผมวิ่ง ๆ ๆ ผมก็วิ่ง รีบวิ่งกลับบ้านโดยที่แบบไม่คิดจะเหลียวหันไปมองด้านหลัง หรือว่าไม่คิดจะมองรถอีกเลยครับมองแต่ทางตรงหน้าว่า
ครับ
แล้วก็ภาวนาว่าอย่าสะดุดล้ม
เออ โอ้โฮ ถ้าล้มนี่นึกภาพไม่ออกเลยนะเนี่ย
ครับ กลัวกลัวมากครับ
อืม อืม
ผมวิ่งจน วิ่ง วิ่งจนกลับเข้าบ้านอะครับเป็นจังหวะพอดีกับที่พ่อกับแม่ถึงบ้านแล้ว
ครับ
ผมก็วิ่งเข้าไปแล้วไปเกาะขาแม่ครับ
เออ
ตัวทรุดลงกับพื้นเลย เพราะว่าเหนื่อยมากครับ
ครับ
ขาสั่น แล้วก็ถาม แล้วก็บอกแม่ว่า "เจอผีไม่มีหัว"
แล้วแม่ว่าไง?
แม่ก็ แม่กับพ่อก็ตกใจแบบตกใจ เขาก็ค่อนข้างตกใจมากอะครับ
ครับ
แล้วเขาก็ เอ่อ มาปลอบจนผมใจเย็น แล้วเขาก็มาเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับ ก็คือว่า
อืม
ในละแวกหมู่บ้านเนี่ยมีชายวิกลจริตคนหนึ่งครับ
ครับ
เขาเนี่ย เอ่อ ทำการฆาตกรรมผู้ที่อนุบาลตัวเองครับ
อื้อฮือ เดี๋ยวนะ ผู้ที่อนุบาลตัวเองคืออะไรอะ?
เอ่อ มันเป็นภาษากฎหมาย อารมณ์ อ่า ประมาณว่า ผู้ ผู้ที่ดูแลตัวเองอะครับ เป็นพี่ชายของเขา
อ๋อ อา ๆ พูดง่าย ๆคือเหมือน
ใช่ครับ
ถ้าพูดง่าย ๆ คือเหมือนฆ่าคนในบ้าน ครอบครัวนะ คนที่ดูแล
ใช่ครับ
อา
ใช่ครับ ก็ อ่า ครับผม สรุปอย่างงั้นก็ได้ครับ คือว่าชายวิกลจริตเนี่ย
อืม อืม
ฆ่าพี่ชายที่ดูแลตัวเอง
อะฮะ
ซึ่ง สองคนนี้เนี่ยเป็น
ครับ
เป็นพี่น้องที่แบบไม่มีญาติเครืออะไรแล้วอะครับ
อ้อ
แล้วคนที่ชายวิกลจริตเนี่ย ก็เอาหัวของพี่ชายเนี่ยไปถวายที่ศาลครับ ศาลที่อยู่ข้างโคนต้นไม้ที่ผมวิ่งผ่านนั่นแหละครับ
เหรอ โอ้โฮ เออ
และที่พีกไปกว่านั้นครับ ก็คือว่า เหมือนว่าพอมีเหตุการณ์แบบนี้แล้วเนี่ย
ครับ
ตำรวจจับไป
อืม
ตำรวจนะครับก็จับ
อืม
จับ จับผู้ชายที่ฆาตกรรมนี้ไปเนี่ย แต่ด้วยความที่ว่า เอ่อ ในทางกฎหมายอะครับ ไม่สามารถเอาผิดเขาได้
เพราะเขาสติไม่ดีอะเนาะ
ก็ได้รับการ ใช่ครับ ก็ได้รับการรักษา แล้วก็โดนปล่อยตัวออกมาครับ ก็คือในจังหวะที่ผมวิ่งอยู่เนี่ย
อืม
ชายวิกลจริตที่มีประวัติฆาตกรรมเนี่ยยังอยู่ในบริเวณหมู่บ้านครับ
ครับ อ๋อ อยู่ในพื้นที่ไม่ได้ไปไหน
ใช่ครับ ผมก็เลย
อืม
เอ่อ ทางคุณพ่อคุณแม่ครับ ก็เลยคิดว่าเขาอาจจะมาวิ่งไล่ลูกเพื่อแบบวิ่งไล่ให้กลับบ้านอะครับ ไม่ให้ออกมา
อ๋อ
อาจจะมาช่วย ม พ่อกับแม่แบบพยายามมองโลกในแง่ดีแบบนั้นครับ
เออ ถ้าคิดในมุมนี้ก็ถูกต้องนะ อืม อะฮะ ๆ
ใช่ครับ แล้วก็ เอ่อ ใน ใน ในส่วนของ เอ่อ ชายวิกลจริตตอนนี้นะครับ ก็คือว่าที่ได้อัปเดต
อืม
ก็คือว่า เอ่อ โดนรถชนเสียชีวิตไปแล้วครับ
นานหรือยัง?
หมายถึงที่เสียชีวิตใช่ไหมครับ?
ใช่
เอ่อ ณ ค่อน ก็ค่อนข้างนานแล้วครับ ถัดจากที่ผมเจอเหตุการณ์นี้ไปประมาณ สอง เดือนเองครับ
อ๋อ ก็คือเดี๋ยวนะ พอหลังจากที่เราเจอเหตุการณ์เนี้ย เราก็ไม่ได้แบบว่าอยู่หมู่บ้านนี้ถาวรถูกเปล่า?
ใช่ครับ ผมก็แทบจะไม่กลับบ้านอีกเลยครับ หลังจากเจอเหตุการณ์นี้
เออ เออ ๆ ๆ ๆ ก็เลยแบบพอหลังจากที่เราเจอปุ๊บ สอง เดือนให้หลังจากนั้น เอ่อ ชายคนเนี้ยนะครับที่สติไม่ดีอะโดนรถชนเสียชีวิต
ใช่ครับ
อืม นะครับ โอ้โฮ
ครับผม
น่ากลัวว่ะภู
โอ้โฮ ผมจังหวะที่
เออ
ที่ ที่ผมเล่าถึงที่ว่าเจอ เจอร่างที่โคนต้นไม้นี่ ขนลุกขึ้นมาเลยครับ
เออ นึกภาพตามแล้วแบบ <tsk> เราก็คงคิดแบบ เอ๊ะ ไปทำอะไรข้างถนน ยืนฉี่เปล่าวะ เรามองในมุมนั้นนะ
ใช่ครับ
เอาผู้ชายก็เออ
ใช่ครับยืนฉี่หรือเปล่า
คงยืนฉี่แหละ
หรือว่าไปขอหวยที่ต้นไม้หรือเปล่า
เออ
อะไรแบบนั้นครับ ตอนแรกคิดว่าอย่างงั้น
โอ้ แต่ขอหวยมันก็ต้องดึก ๆ อะนะ ต้องยืนฉี่แหละ ทำอะไรแบบ อะไรอย่างเงี้ยนะ เออ ไม่ ใครจะไปคิดว่าเป็นผี แต่ปน ในมุมอย่างที่แม่ของภูว่า ก็คือ อ่า เป็นไปได้ที่ อ่า วิญญาณของ ของ ของคนเนี้ยที่ถูกฆาตกรรม ที่ถูกน้องชายตัวเองฆ่าตัดคอเนี่ย ก็อาจจะด้วยความที่แบบ อ้าว พอรู้ว่า เฮ้ย น้องชายอะที่สติไม่ดีกลับเข้ามาในพื้นที่ ก็พยายามที่จะใช้คำว่า เตือน บอกคนในหมู่บ้านนะครับว่า "อ้าว ไป นะ เข้า รีบเข้าบ้าน เดี๋ยวจะโดนไอ้คนเนี้ยมาทำมิดีมิร้าย มาทำร้ายร่างกาย มาทำอะไรก็ตามแต่" อะไรเงี้ย เหมือนกับที่ตัวเองเคยโดนนะครับ เท่ากับว่าตอนระยะเวลาช่วงที่ พี่ ไอ้น้องชายเขาเนี่ยอยู่ในโรงพยาบาลรักษาอยู่ หรืออยู่ในที่ไหนก็ตามแต่เนี่ย คนในหมู่บ้านก็ไม่มีใครเจอวิญญาณพี่ชายเขาถูกไหม?
เอ่อ ที่เคยเจออะมีครับ ส่วนใหญ่จะมาเป็นเสียง
อ๋อ ก็มีคนเคยเจอบ้างเหมือนกัน
เสียงแบบ ใช่ครับ เสียง เสียงแบบที่ผมเจออะครับบนถนนเหมือนกับว่ามีคนเดินอยู่บนถนน
คน
หรือว่าเห็นว่ามีคน อ อยู่บนถนนนะครับ
อ๋อ นะครับ ก็คือได้ยินเสียงรองเท้าแตะ ป๊อกแป๊ะ ๆ เดินดีดไปดีดมาอยู่ อะไรงี้ แล้วก็
ใช่ครับ ไม่ ไม่รู้ว่าหาหัวอยู่หรือ
เออ
เปล่าครับ
เฮ้ย เออ พูดมุมนี้ก็ เออ ว่าไม่มีหัวมองไม่เห็นอะเนาะ แล้วก็ไม่รู้ว่าหัวอยู่ตรงศาลท้ายหมู่บ้าน อย่างเงี้ย โอ้โฮ
โอ้ ผมพูดแล้วขนลุกอีกแล้ว
เออ ขนลุกว่ะอันเนี้ย น่ากลัวว่ะ นะครับ เออ หาหัวหัวข้าอยู่ไหน
ครับผม ครับผมก็
เท่าโอ้โฮ
ครับ ก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้หลังจากนั้นผมแทบไม่กลับบ้านจนเรียนจบเลยครับ
อืม โอ้ย ทุกวันนี้ก็เท่ากับว่าก็ไม่ก็ไม่น่ามีเรื่องคุณแม่ยังอยู่ในพื้นที่อยู่ปะ
ใช่ครับ คุณแม่กับคุณพ่อยังอยู่ในพื้นที่ครับ แต่ก็เอ่อ
อ๋อ
อย่างที่บอกว่าเสียชีวิตไปแล้วครับ ก็เลยไม่ ไม่ได้ ไม่ได้หวาดระแวงอะไรอีกแล้วครับ
อืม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 ก็ดวงวิญญาณก็คงจะไปของพี่ชายเนาะก็คงจะไปสู่สุคติไปสู่ภพภูมิที่ดีอะไรแบบเนี้ยเนาะนะครับแต่ตัวภูก็ไม่ได้กลับไปไม่ได้กลับไปที่บ้านพ่อกับแม่ถูกปะ
ครับ กลับไป ก็ ก็กลับไปเยี่ยมบ้างครับ แต่ก็จะไม่
เออ
จะไม่ค่อยได้ไปโซน โซนต้นป่ายางตรงนั้นแล้วครับ
อ๋อ
จะพยายามเลี่ยงเส้นนั้นครับ
เออจำติดตาเนาะเจอแบบนั้นนะ โอ้โห <tsk> สุดนะสามวันติดติดเลยนะ เสียง
ใช่ครับ มาเป็น มาเป็นแบบ up level ขึ้นเรื่อย
มา
ๆ ด้วยครับ
มาแบบนั่งให้เห็นอยู่หน้าบ้านไอ้เราก็คิดว่าเออคนถิ่นน่าจะไปคุยสักหน่อยนะทักทายกันทำความรู้จักกัน นะดันมาทำอะไรก็ไม่รู้ เดาว่าไอ้ตอนตัวสั่นนะที่อยู่ตรงหนำเนี่ยนะ นึกถึงอาการแบบนี้ภูคูฟัง ตอนที่อาจจะแบบนอนอยู่แล้วโดนน้องตัดหัว
โอ้โฮ
แล้วมันก็คงแบบ คือเส้นประสาทมันคงกระตุกอะ
ครับ ๆ
อย่างเงี้ยนะ แล้วตอนนั้นคงแบบถ้าเดินเข้าไปใกล้ๆนะภูตอนที่จังหวะยังไม่แบบ กำลังสั่นเฮ้ยเป็นอะไรเหมือนจะเข้าไปช่วยนะ แล้วไปเห็นแบบไม่มีคอแล้วเลือดพุ่ง
โอ้โฮ
เป็นสายน้ำนะภู
โอ้โฮ น่าจะไม่ไปวิ่ง
<chuckles>
<chuckles> น่าจะไม่มีเรื่องที่สะ
อย่าเลย
ไอ้วันที่ สาม
เออ เดาว่าคงจะล้มฟุบอยู่ตรงนั้นน่ะ นะครับ น่ากลัวมากน่ากลัวมากเออ สนุกอะเรื่องเนี้ยนึกภาพตามแล้วแบบอือถ้าเราไปอยู่ในเหตุการณ์นี้เราก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ นะครับขอบคุณมากเลยนะฮะคุณภูสำหรับประสบการณ์เรื่องนี้ นะครับสนุกจริง
ครับ ขอบคุณมากครับพี่
ๆครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อื ม